อย่าให้มันโดนกันนะลูกสาธุสาธุ ดูไฟดูไฟดูหน้าดูหน้าจะโดนผมกันโดนกันสาธุ
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
เดินดีๆเดินห่างๆกันพวกหนู สาธุ เก่งมากเก่งมาก เบนเดินดีๆเบนเดินดีๆ สาธุ ถ่ายสิ
ยะเกตังโลกาสาติ อิติโสภะคะวา
ไม่ดับก็ได้แล้วแต่ เบนตั้งใจเบนตั้งใจ สาธุลูกสาธุ เบนอย่าเล่น เร็วๆ ถือเอาลูกถือเอาสาธุเอาลูกสาธุ ครบแล้วครบแล้วครบตามเขาไม่จะไป
ภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ว่าตามเด้อ
ตามสาธุ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธรรมบูชา